สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำเสนอน้ำส้มคั้นของเกาหลีนะคะ กับผลไม้ปั่นของไทยค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอเพียวๆนะคะ ชมภาพชมคลิปกันเพียวๆค่ะ ส้มคั้นก็จะเป็นคั้นสดๆนะคะ จากเกาหลีนะคะ สีส้มของเขาจะผิวสวยมากนะ สีเข้มมากนะ บีบน้ำนะคะ บีบเอาน้ำออกมาเนี่ยน้ำเยอะมากค่ะ ดูน่าทานมากค่ะ อันนี้คือเกาหลีสตรีทฟู้ดนะคะ ผิวส้มเขาจะสวยมาก สีเข้มนะคะ ข้างในก็ประมาณออกแบบมีแต่แบบน้ำอะเนื้อนะคะ เนื้อมีแต่น้ำบีบเข้าไปได้น้ำเยอะมากค่ะ สังเกตดูว่าเขาจะใช้ประมาณผลครึ่งนะคะ ก็ได้เต็มแก้วแล้วค่ะ ร้านเขามีผลไม้ปั่นด้วยค่ะ เดี๋ยวของคนไทยจะเสนอเป็นผลไม้ปั่นนะคะ ของเกาหลีก็มีทั้งผลไม้คั้นกับปั่นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นส้มแมนดารินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าข้างในสีจะสวยมากค่ะ สีออกส้มแดงนะ แดงชมพูค่ะ สีเข้ม เวลาคั้นน้ำออกมาก็น้ำก็จะออกสีแดงนะคะ ออกชมพูแดง ได้น้ำเยอะมากค่ะ น่าทาน หนึ่งผลก็ค่อนแก้วละ ได้เยอะค่ะ ทานเข้าไปเนี่ยได้สุขภาพเต็มๆเลยค่ะ คือสายเฮลตี้นะคะ ชอบเลยค่ะแบบนี้นะคะ ได้รับแต่สารอาหารเต็มๆเลย ผลไม้ของเขานะก็จะใส่ ผลไม้เป็นน้ำล้วนๆนะคะ ผลไม้น้ำส้มล้วนๆ แล้วก็ตามด้วยอาจจะเป็นน้ำสไปซ์บ้านเราอาจจะเป็นใส่โซดานะคะ เพื่อให้มันมีรสซ่าๆนะคะ เขาจะไม่ใส่น้ำเชื่อมนะคะ น้ำตาลไม่ใส่ เกลือไม่ใส่นะคะ ผิวสีจะฉ่ำมาก ได้น้ำเยอะมากค่ะ สังเกตดูนะคะว่าเขาจะแบบใส่น้ำส้มใส่น้ำโซดาหรือใส่น้ำสไปซ์นะคะ บ้านเราเป็นโซดา บ้านเขาเป็นใช้น้ำสไปซ์แทนนะคะ ก็จะเติมน้ำสไปซ์ลงไป ตามที่ลูกค้าสั่งเพราะเห็นบางแก้วเขาก็ไม่ใส่ เรียบร้อยนะคะ จะประมาณนี้นะคะน้ำส้มคั้นของเกาหลีค่ะ เดี๋ยวเราดูของไทยนะคะของไทยจะเป็นผลไม้ปั่นค่ะ จะเลือกใส่ผลไม้อะไรก็ได้นะคะตามที่สั่งได้เลยค่ะ ตอนนี้ขอโฆษณา ช่วยกดปุ่ม Subscribe กับกดปุ่มไลค์และกดปุ่มแชร์ไปฝากเพื่อนหน่อยค่ะขอบ อันนี้เป็นน้ำผลไม้ที่แม่ค้าเขาคั้นเอาไว้นะคะเวลาตักใช้มันก็จะได้สะดวกนะจะได้ไม่ต้องไปแบบทำแบบยุ่งยากนะมะพร้าวอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องขูดเอาเนื้อกับน้ำใส่โถไว้น้ำส้มเขาก็จะคั้นเอาไว้แล้วก็น้ำเสาวรสเขาก็จะคั้นบีบเอาน้ำเอาไว้นะคะเวลาตักใช้ก็จะได้สะดวก ส่วนผลไม้อื่นๆนะคะก็จะโชว์เป็นผลอยู่หน้าร้านวางให้เห็นแบบสดๆแล้วส่วนผลไหนที่มันปอกยากๆเขาก็จะปอกไว้อยู่ถังข้างๆนะคะปอกไว้เพื่อที่จะได้หยิบมาหั่นได้ง่ายๆแล้วก็สะดวกนั่นเองนะคะ ร้านนี้จะใส่ผลไม้กี่อย่างก็ได้นะคะ ราคา40ขึ้นไปถึง50 40 45ผลไม้หลักๆที่ใช้ในการปั่นนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นส้มนะคะแอปเปิ้ลแล้วก็ มะละกอ ผลไม้น้ำมะพร้าวนะคะแล้วก็แตงโมนะคะแอปเปิ้ลเขียวแอปเปิ้ลแดงนะคะแล้วก็สับปะรดนะคะ หลักการปั่นนะก็จะใส่ผลไม้ที่ต้องการลงไปแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมนะคะของคนไทยใส่น้ำเชื่อมแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะคราวนี้จะใส่นมด้วยหรือเปล่าก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะคะถ้าจะเป็นการใส่นมก็จะเป็นสั่งในลักษณะ healthy ใช่ไหมคะจะดูแลร่างกายหรือกินแบบ อร่อยนิดนึงหรือถ้า healthy จริงๆเข้งๆหน่อยก็จะต้องใช้เครื่องปั่นที่มีความละเอียดสูงนะคะปั่นด้วยความเร็วมากๆคือต้องการให้เนื้อมันเนียนนะคะเนื้อมันละเอียดแล้วก็จะต้องใส่นมจืดเข้าไปด้วยหรืออาจจะใส่นมหวานเข้าไปด้วยหรืออาจจะใส่โยเกิร์ตก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อต้องการให้รสชาติมันออกจะรสละมุนนะคะรสนุ่มนะคะรสอร่อยนั่นเองแล้วก็ร่างกายก็จะได้แนวสุขภาพเต็มๆเพราะว่าการปั่นที่ละเอียดร่างกายสามารถดูดเอาไปใช้งานได้เต็มที่นะรู้สึกกระฉับกระเฉงได้ทันทีนะคะอันนี้เมนูของเขาสังเกตดูว่าจะเป็นเมนูบอกว่าถ้าต้องการที่จะบำรุงผิวพรรณเนี่ยต้องสั่งผลไม้อะไรต้องใช้ผลไม้อะไรถ้าต้องการที่จะบำรุงครรภ์นะคะท้อง ต้องกินผลไม้อะไรเมนูร้านเขาก็จะบอกไว้ด้วยนะหรือว่าถ้าต้องการที่จะกินแบบคลายเครียดนะคะต้องใช้ผลไม้อะไรนะเมนูร้านนี้เขาก็จะเขียนติดไว้ด้วยมันก็จะมีข้อดีแบบนี้เวลาลูกค้าเดินผ่านนะเขาก็จะอ่านปุ๊บมันก็จะทำให้นึกอยากว่าเอ๊ะเราอยากจะทำให้ผิวพรรณสวยเนี่ยเอ้ยกินสักหน่อยละกันอย่างน้อยก็ดับกระหายใช่ไหมรู้สึกร้อนๆได้ผลไม้แบบชื่นใจเข้าไปก็จะทำให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่าด้วยนะคะอร่อยด้วย นี่เป็นการปั่นนะคะผลไม้ปั่นของคนไทยค่ะ สู้กับการคั้นของเกาหลีได้ไหมคะอันนี้ปะทะกันระหว่างคั้นไทยกับ คั้นเกาหลีกับปั่นไทยค่ะ ไหมคะเขาก็จะหยิบอันชิ้นที่แบบ มันปอกยากๆนะเขาก็จะมาปอกใส่ถาดไว้ใส่ถังไว้แล้วก็หยิบหั่นได้เลยนะคะนี่ใส่น้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็ตักน้ำแข็งใส่ ถาดโถใส่น้ำนะคะน้ำมะพร้าวน้ำส้มนะคะแล้วก็ มีมะพร้าวสอง น้ำเสาวรสนะคะอยู่ริมสุด นี่คือปั่นของไทยนะผลไม้ปั่นค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ขอจบการนำเสนอผลไม้ปั่นของไทยแล้วก็คั้นเกาหลีประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ